สวัสดีในช่วงของตอนค่ำนะครับทุกคนค่ำนี้พี่ก็จะมาเอ้าอะไรเนี่ยจะมาเปิดคลิปด้วยกันเหรอค่ำนี้พี่ก็จะมาให้ดูนกแก้วนะครับเพราะว่าในส่วนของตอนค่ำวันนี้ก็อาจจะดึกหน่อยประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วมั้งก็ยังไม่ได้เข้านอนสักตัวเลยทุกคนดู ยังแท้เล่นอยู่ตรงนี้เราก็จะมาพูดคุยกับทุกคนเรื่องทั่วไปของการเลี้ยงนกแก้วแหละว่าการเลี้ยงนกแก้วอ่ะเห็นแบบเลี้ยงง่ายๆเชื่องๆอะไรแบบนี้ที่จริงแล้วเราก็ต้องมีเวลาเล่นกับเขาด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นเขากัดงูเนี่ยเจ็บมากๆเลยนะแต่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขากลัวเพราะการที่จะทำให้นกแก้วกลัวเขาจะไม่สนิทหรือไม่เชื่องกับเราเลยครับเป็นประมาณนี้อย่าว่าแต่นกเล็กเลยนกโตเขาก็กัดเหมือนกันนะครับแต่อาจจะกัดน้อยกัดมากก็ขึ้นอยู่กับตัวที่จะเล่นแรงเล่นเบานะครับมามอลดิฟมาเลยมาเอ้าดูทุกคนมอลดิฟไปแล้ว เหมือนเกี้ยวเดี๋ยวมาให้ทุกคนดูวันนี้ก็พักผ่อนเราจะมากิน มะเขือเทศแล้วพูดคุยกับทุกคนนั่นแหละ มีมะเขือเทศ3สีด้วยนะเป็นสีแดงกับสีส้มกับสีเขียวนะทุกคนเห็นไหมก็ทุกคนน่าจะเห็นอยู่ก็จะมากินกับพริกเกลือเราไปซื้อมาการเลี้ยงนกแก้วนะทุกคนเนี่ยอย่างเช่นที่ผมกินอยู่เนี่ย มะเขือเทศเนี่ยพวกนี้ นกแก้วไม่สามารถกินได้นะเราไม่ให้กินนะครับอ๋อพี่จะให้ดูทุกคนเรามีลูกหมูกวางนะ น่ะพี่เอามาเข่งหนึ่งเป็นประมาณนี้เยอะมากๆเลยครับก็ไม้แฮปปี้กัดแทะกับเมาดิฟผ่าก่อนให้เขากินนะครับในกรงยังมีอยู่เลยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวให้ดู เห็นไหม ยังหกอยู่เลยพี่เอาใส่ไว้ โอเคขอตั้งกล้องก่อน ให้ทุกคนได้เห็นการอยู่กับนกหรือเลี้ยงนกในช่วงของที่เรา ผ่อนคลายรีแลกซ์ปล่อยเขาออกมาเล่นข้างนอกก็เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้เห็นไหมนกเชื่องใช่ว่าจะไม่กัดนะทุกคนแต่เราต้อง ทำความเข้าใจกับแต่ละสายพันธุ์ด้วย ในกรณีพวกอุปนิสัยพวกนี้เชื่องอยู่แล้วแต่เรื่องกีดกัดนะเป็นเรื่องธรรมดาถามว่าเจ็บไหมเจ็บมากนะทุกคนบางคนอาจจะทนไม่ได้เลยนะครับเนี่ยทุกคนพอเราไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเขาจะไม่กลัวมือหรืออะไรนะครับก็จับเล่นได้ทุกส่วนของร่างกายแต่ถามว่าถ้าเราเจ็บให้จับแบบนี้ ให้จับปากจากเขาแบบนี้ เนี่ยจับเขาไว้แบบนี้แต่เราจะไม่ตีไม่ทำอะไรนะเนี่ยถ้าเขาเข็บเห็นไหมเขาก็จะเริ่มกลัวแต่เขาก็จะทำเห็นไหมจับปากให้เขาสู้ไม่ได้เนี่ยปล่อย เห็นไหมเขาก็จะนี่เนี่ยแต่เขาก็จะมีความกลัวมือเราแต่เราก็มาเล่นกับเขาใหม่ทุกคนเนี่ยดังที่ทุกคนเห็นนี้เห็นไหม ดูเลย แต่ที่จริงมันก็เป็นนิสัยของเขาแหละเป็นนกปากขอปากเขาก็เหมือน มืออย่างเช่นเห็นไหมมอลดิฟเอ้ยไม่ใช่อย่างเช่นแฮปปี้อ่ะแฮปปี้เขาก็ ไม่ได้อยู่นิ่งปากเขาก็แทะไปเรื่อยเปื่อยตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ เวลาว่างเราก็ไม่ต้องให้เขาอยู่ในกรงตลอดเอาเขาออกมาเล่นด้านนอก เล่นพอประมาณ เข้าออกกรงเป็นเวลา กินไม่ได้นะนกแก้วห้ามกินมะเขือเทศนกแก้วห้ามกินมะเขือเทศนะครับ แต่คนกินได้ ซื้อมาเยอะมากเลยคุณดู เต็มถาดเลย มีพริกเกลือด้วย เห็นไหม อร่อยนะ มีใครชอบกินไหม สีเขียวยิ่งอร่อยเนี่ย ไม่ใช่องุ่นนะเนี่ย แฮปปี้ไม่ลงมาอยู่นั่นแหละ แฮปปี้จะลงมาพี่เปิดพัดลมให้นะครับพัดลมเดี๋ยวให้ดู เอ้ามอดิฟมากัดมือคนอื่นทำไมมา เดี๋ยวให้ดู เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยพัดลม ก็ต้องเปิดให้นกนะครับเพราะในบ้านเราบางทีอ่ะ มันร้อน ยิ่งไม่มีลมอ่ะยิ่งร้อนนะครับเราก็เปิดให้เขาเปิดแบบสายๆแล้วก็ตั้งเวลาไว้พัดลมตัวนี้ตั้งเวลาได้เปิดแค่3ชั่วโมงหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จขึ้นนอน3ชั่วโมงเขาก็จะปิดเอง เราเปิดเกียร์1อันนั้นไม่มีถึง4นะเราเปิด1เปิดเบาๆพอได้มีอากาศผ่าน ไม่เอา มาลดีฟเนี่ยดื้อสุดเลย ตอนแรกว่าจะหาบ้านให้มาลดีฟแต่ ไม่แน่ใจว่า ใครจะรับเขาไปเลี้ยงไหมเขาเชื่องน่ารักแต่การที่จะย้ายบ้านให้ไปอยู่กับผู้ปกครองอื่นนะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขามาเช่นการอยู่ร่วมกัน มาลดีฟเขาอาจจะปรับตัวง่ายเพียงแต่เราต้องเข้าใจสัญชาตญาณของเขาในการเป็นอยู่นะอย่างเช่นการจิกกัดหรือการหัดการแทะมือเราหรืออะไรที่แบบเขาจะมาเกาะเราเราก็อย่าทำให้เขากลัวก็เล่นประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเอ้า เห็นไหมทุกคนเนี่ยพอเขากลัวเขาก็จะแว้งกัดแต่เราจะไม่ปุ๊กไม่เป๊กอะไรเขานะครับ คนดู โอ้ถ้าเราตัดสินใจอย่าเลี้ยงนกอ่ะ เวลาว่างของคุณจะไม่มีเลย พอว่างก็เรามาปล่อยแบบนี้ โอ้ถ้าเราไม่ปล่อยโอ้เจ็บแล้วมาดิบเจ็บ ถ้าเราไม่ปล่อยเขาก็จะร้องหรือตะกุยกรงออกมานะครับปกติถ้าอ๋อแฮปปี้อยู่แล้วปกติถ้าแฮปปี้อ่ะ ไม่คิปปีกเขาจะบินมาหาเรานะครับแต่ทางนี้ก็ระมัดระวังว่าถ้านกโตเขาบินมาหรือจะมากัดโอ้ลูกนี้มันทำไมมันเป็นแบบนี้ ถ้าเขาจะมากัดพวกนี้ขาดครึ่งได้เลย กระดูกหักได้ด้วย คนดูลูกนี้สวยมากเลย แต่เมาดิฟกินไม่ได้นะไม่ได้ให้นกกินนะ มะเขือเทศห้ามเลยห้ามให้นกกินอันนี้คือไม่ได้กินนะครับถ้าเขาแทะเขาเลียเขาเลียได้แต่ว่าเขาไม่ได้กัดกินนะตัวผมเองจะไม่ให้กินไม่เอาเมาดิฟไม่เอาอย่าไปกัดนะกินไม่ได้ มาลดีฟ มะเขือเทศกินไม่ได้อาหารในกรงมีเยอะแยะ เดี๋ยวเอามาลดีฟมากินเลยทุกคนดูเหมือนองุ่นไหม ลูกเขียวๆเนี่ยเปรี้ยวๆมาลดีฟมันกินหรือเปล่าไม่ได้นะ ห้ามเลย มันไม่ดี ปกติแล้วการเอานกนอนอ่ะ เวลาของผมให้เขานอนอ่ะคือวันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยเป็นวันศุกร์ ให้เราถ่าย ก็จะให้เขาได้ออกมาเล่นเล่นอยู่กับเรานั่นแหละเนี่ยอย่างเช่นได้มองเห็นกันหรือเล่นด้วยกันอะไรเป็นประมาณนั้นเขาก็จะ ไม่วุ่นวายอะไรพอเขารู้ว่าเขาเห็นเราอ่ะอย่างเช่นเราปล่อยเกือบทุกวัน เห็นเรามานั่งอะไรแบบนี้ เขาจะตะกุยอย่างที่ผมบอกไปว่าจะตะกุยออกมาให้ได้ ถ้าไม่เราไม่ให้ออกบางทีก็ร้อง ตัวผมเองที่ปล่อยแบบนี้คืออยากจะ เลี้ยงไว้หนึ่งตัวไม่เป็นมัลดีฟก็เป็นแฮปปี้ที่ผมประกาศหาบ้านให้ก็ดังที่ทุกคนเห็นนี้ ขี้ดื้อขี้มึน พอผมมันอยู่ปล่อยสองตัวในบ้านอ่ะเขาเสียงดัง โดยแก้ปัญหานี้ไม่ได้ผมย้ายมาตรงนี้คือหน้าหลังซ้ายขวาคือมันเป็นหมู่บ้านคนเป็นบ้านคนนะทุกคนแล้วมันเสียงดังพอเสียงดังแล้วมันไม่สามารถที่จะลดเสียงได้เราก็ต้องทำใจเห็นไหมทุกคน บินมาตรงหัวแล้ว มัลดีฟนะกัดเจ็บ เล่นแรง เล่นแรงมากๆเลยเราถึงไม่ค่อยอยากจะ จับเขาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้ดูมือนะ เล่นกับเขาทุกคนเห็นไหมแดงๆ เล่นกับเขาก็คือกัดเป็นเรื่องต้องทำใจนะ บางสายพันธุ์ที่ไม่อยากให้กัดก็ ค็อกคาเทลก็กัดเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่กัดแต่ว่าเขาอาจจะมีการตื่นกลัวตกใจอะไรค่อนข้างที่จะ ง่ายหน่อยเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะ เชื่องอยู่แต่อาจจะพอตกใจแล้วเขาจะไม่กัดแต่พวกนี้ยิ่งตกใจยิ่งกัดแรงนะครับถ้าเป็น กรีนชีค ซันคอนัวพวกนี้เวลาเขาได้กัดจริงๆอ่ะเข้าเนื้อคือเจ็บมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวแฮปปี้มาให้ดู พอผมเอาแฮปปี้มามัลดีฟจะไม่มาอยู่ใกล้รอดูนะมาแฮปปี้เหรอ มา เห็นไหมทุกคน พอมีแฮปปี้อยู่ ฮะ เห็นไหมเนี่ย มัลดีฟเห็นแฮปปี้ไหมนะเห็นไหม ทุกคนดูเลย เจ็บ เห็นไหมทุกคน ถ้ามีแฮปปี้กับมอลดิฟผมต้องเอามอลดิฟไว้ข้างล่างก่อนเพราะว่า ถ้าเขาได้กัดกันจริงๆอ่ะ เนี่ยโดนกัดเละแน่มอลดิฟ ไม่แต่ว่า <laughs> นี่แหละ ไอ้รู้ไหมแฮปปี้ว่ามันกินไม่ได้ มอลดิฟเหมือนกัน เนี่ยทุกคนเลี้ยงนก เวลาว่างจะไม่มีเลย น่ารักไหม มอลดิฟเหมือนนกดื้อ ไม่ใช่ เจ็บเจ็บทั้งสองเลยเล่นอะไรแรงขนาดนั้น เจ็บแฮปปี้เจ็บ มันโดนตาแล้วนั่นน่ะ ทุกคนดู ผมคงต้องเอาไปไว้แล้วเพราะว่า เขาวุ่นวายหน่อยเราว่าจะมานั่งชิวๆกินก็มากินให้ทุกคนดูนั่นแหละสองตัวนี้ก็ตอนแรกว่าจะหาบ้านให้กับเจ้ามัลดิฟจะเป็นมัลดิฟตัวเดียว ไปไหนแล้วจะเป็นมัลดิฟโอ้ยไม่ได้กินไม่ได้ไม่กินจะเป็นมัลดิฟ น่าจะเป็นมัลดิฟแหละแต่ถ้าใครสนใจอยากจะรับเลี้ยงก็สอบถามมาได้ น่ารักมากๆเลยก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น <coughs> ดื้อหมดแล้วทั้งมัลดิฟทั้งแฮปปี้ เดี๋ยวผมจะเอาเขาเข้ากรงแล้วผมก็จะเอานี้ไปแช่ในตู้เย็นไว้มา มัลดิฟมาขอเท้าหน่อยครับมา มัลดิฟไม่ดื้อทุกคนดู แฮปปี้ แฮปปี้ โอ้ยเจ็บมัลดิฟเจ็บแฮปปี้เจ็บแฮปปี้ขีดไป5เส้นนะทุกคนดูแต่มัลดิฟแฮปปี้อ่ะเขาหวง พอมัลดิฟมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ เขาจะฉกอย่างเดียวทุกคนเห็นไหม มาคอเขาก็กัดแทะเหมือนกัน เห็นไหม น่ารักไหม เจ็บเจ็บเจ็บจุ๊บหน่อย เหมือนเกี้ยวโอเคทุกคน ไปสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายมาเร็วแฮปปี้เร็วเอามัลดิฟมา ถ่ายคลิปด้วยกันก่อนมาทุกคนดู ทุกคน อายเอาคิดด้วยคิดมัน <laughs> ดูทุกคน เอาคิดด้วยคิดมันหน่อยจะกัดกันไม่ได้นั่นน่ะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเลยบ๊ายบาย